หลวงปู่บอกว่าเขาไปภาวนากันเลยก็กราบหลวงปู่บอกทางนั้นผมจะไปภาวนาเขาได้ไหม หลวงปู่บอกได้ไปเลยฮะไปตรงนี้เดินตามเขาไป เนี่ยก็เราก็ต้องพุทโธไว้นะ พุทโธพุทโธไว้ ตอนนี้เราก็ไปนั่งหลายองค์ฮะสี่ห้าองค์นั่งไปแล้วก็นึกพุทโธพุทโธแต่ หลับตาแล้วมัน มันไปเห็นที่อื่นน่ะ ก็เลยไปทำไมพุทโธแล้ว หลับตาแล้วทำไมมันไม่อยู่มันมันไปที่อื่นได้ไง เราก็พยายาม พุทโธพุทโธทีทีทีไว้แต่เผลอแป๊บก็ไปที่อื่นอีก เอ๊ะทำไมมันไปไม่หยุด ตอนนี้ก็เลยสูดลมหายใจ สูดลมหายใจปุ๊บโธ ลึกๆเข้าไป มันก็อยู่ไม่ได้นานมันต้องถอน ทำไมถอนก็คือกั้นลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าไปอีกพุทโธ พุทโธไป ก็ไม่ได้อีกหลุดอีก ทำไมนั่งภาวนามันลำบากจริงๆครับ แล้วนั่งหลับตาแต่ยังมองยังมองเห็นเลยนะ มองเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะ เช่นเหมือนเห็นโยมคนนู้นบ้างเห็นโยมคนนี้บ้าง เอ๊ะทำไมตัวเราอยู่ในนี้แท้ๆทำไมถึงต้องไปเห็นอย่างนู้นเราก็เลยแปลกใจว่าทำไมถึงเราจะหยุดความเห็นได้ยังไงอ่ะ ตอนนี้มันเกิดขึ้นที่จิต จิตมันเกิดขึ้นมาบอกว่า ถ้าภาวนาพุทโธถ้ามันหลุด ก็ต้องภาวนาอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดลมหายใจมันหลุดอีก มันก็บอกว่าต้องภาวนาอย่างนี้ มันบอกเราเอง ตอนนี้บอกว่าภาวนายังไงมันก็บอกลักษณะให้ ให้เราระลึกพุทโธพุทพุทมานะคือพุทเราลงดึงว่าพุทโธนี่ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็พุทโธอยู่นี่ พุทโธอยู่นี่ สตินะ สตินะสติกำกับอยู่ตรงนี้นะ ไม่ไม่ไม่ออกนะ เรานึกอีกพุทอีกก็โธอยู่นี่ พุทโธอยู่นี่ อันนี้ก็พุทโธอยู่นี่ตอนนี้มาถึงลิ้นปี่ สักพักหนึ่งอ่ะ มันสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันมัน มันเกิดขึ้นเองฮะ เหมือนน้ำเนี่ย น้ำเย็นเนี่ยแก้วหนึ่งอยู่ในท้องอยู่ตรงตรงลิ้นปี่เรา มันก็ไหลลงไปในท้องเรา ตอนนี้ไอ้ความน้ำที่มันเย็นมัน มันก็จับง่าย จับง่ายมันเย็นก็จับง่ายก็เราก็ตามน้ำไปเลยเหมือนมันบังคับสติเราเน่ะ ให้ไปรู้สึกตรงน้ำเย็น น้ำเย็นเราก็รู้สึกตามไปตามไปตามไปน้ำเย็นก็ลงไปลงไปลงไปมันค่อยลงไปลงไปเรื่อยๆเพราะไม่มีน้ำฮะไม่มีน้ำ แต่ความเย็นเหมือนน้ำลงไปลงไปเราก็ตามไปตามไปตามไปตาม นั่นเลยสะดือไป จนไปถึงกระเพาะเรา ถึงกระเพาะเรานู้นไปถึงกระเพาะน้อยฮะ เราก็ตามไป ตอนนี้ถึงกระเพาะน้อยมาปุ๊บเราก็มันก็อยู่นั่นน่ะ ความเย็นอยู่นั่นน่ะเย็นเหมือนเหมือนน้ำแข็งเป็นก้อน อ่าเป็นก้อนขึ้นมาเย็นเย็นเย็นนั่นน่ะ ยังไม่ไปไหนมันยังไม่ไป เย็นไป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 เรื่อยๆสุดท้ายมันก็เคลื่อนไป เคลื่อนไปอีกนี่มันหลุด ตามภาษาโลก ถ้าพูดว่าถ้าถ้าคำไม่หยาบก็เหมือนมันหลุดก้นไปเลย ความรู้สึกมันหลุดมันหลุดไปเลยปึ๊บหลุดไป หลุดไปเสร็จแล้ว ตอนนี้ความรู้สึกกายเราก็คือ เหมือนกายกับผู้รู้เนี่ยมันคนละส่วนกัน จิตเราจะถอนมามาสู่ก็ไม่ได้เพราะมันหลุดไปแล้ว มันก็หลุดหลุดไปก็มันเหลือแต่ความเบิงว้าง เหมือนเป็นอยู่ในบนท้องฟ้า ขึ้นมา ตอนนี้อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยเราก็รู้อยู่ฮะ ความรู้สึกว่าเย็นก็อยู่อะดูอยู่แต่แต่ไม่มีรูปร่าง ไม่มีรูปร่างให้เห็นแต่สัมผัสได้ว่า อ่าคือความเย็นความเย็นอยู่กับความว่าง คิดว่าจะมาดูกาย เรามาดูกายแต่ตอนนี้จิตตรงนี้มันมันไม่มันไม่มา มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วมัน มันไม่กลับ เราก็เอาอยู่ก็อยู่ไป อ่าตอนนี้เราลุกนั่งภาวนาแล้วก็ยังอยู่นะ เดินไปก็ยังอยู่นะอันนี้คือจิตเรา มันยังอยู่เหมือนมีกายแต่ไม่ได้อยู่กับกาย เหมือนมีขันธ์ก็ไม่อยู่กับขันธ์มันก็อยู่คนคนละสภาวะแต่ว่าการอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกตรงนี้มันปรุงปรุงปรุงแต่งไม่ได้